ไปตรงไหนศรีปัญญายังแบกไม่อยู่ศรีปัญญาว่ายังไงลูกนี้
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับผม นายกบอยอนันตสิทธิ์ปีขานนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดูกอึ่งนะครับ
ตีเบียดตี ลูกนี้เดี่ยวกันไว้แต่ว่า สาวช่องไม่ยอม
วันนี้เราก็
เอา
ได้มาอยู่ที่สนามกีฬาดูกอึ่งโรงเรียนดูกอึ่งประชาสามัคคีกับการแข่งขันฟุตบอลดูกอึ่งซุปเปอร์คัพครั้งที่
ตีไปก่อนนะครับสำหรับทางด้าน
สาม โดยการจัดร่วมกับเยาวชนตำบลดูกอึ่งเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนในตำบลและนอกพื้นที่นะครับห่างไกลยาเสพติดเป็นการสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนตำบลดูกอึ่งร่วมกับเยาวชนในตำบล
แรก
และก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในตำบลดูกอึ่งวันนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลเจ็ด
มาเซตกันใหม่ครับทางด้านของศรีปัญญา
คนนะครับครั้งที่ สาม ของดูกอึ่งซุปเปอร์คัพแล้วก็หวังว่าในรอบต่อไปนะครับเราจะมีสิบเอ็ดคนนะครับเป็นฟุตบอลโอเพ่นนะครับมีชิงเงินรางวัลเกือบ
มาที่ แต่ว่าก็เก็บเซตไม่ได้ตรงนี้ ยังไง ขึ้นมาครับหมายเลขห้า
ห้าหมื่น บาท ก็ฝากขอบพระคุณน้องๆเยาวชนนะครับที่ให้ความร่วมมือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุน
มา มาที่เบอร์สองเบอร์สองไหลเข้าไปด้านใน ด้านในหมายเลขตรงนี้โดนไปนิดนึงไม่มีอะไร
เยาวชนของพวกเราให้ห่างไกลยาเสพติด และหันมาเล่นกีฬาด้วยกันนะครับผมกราบขอบพระคุณครับ
มาศรีปัญญาควบขึ้นมาแล้วศรีปัญญาทีว่ายังไง